ใหม่ไปแล้วธีรดล วิ่งทั่วสนามเปิดมาลูกนี้หลุดไหมแม่จะ เปิดยาวมาในแดนของสิงห์เชียงใหม่ หมายเลขสี่สิบ เป็นหมายเลขสิบเอ็ดในลูกนี้ น้องแฟรงค์ครับหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสี่ สิงห์เชียงใหม่ตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โหแม่ถูกปฏิเสธ สวนกลับครับสลับ โค้ชโนเนมมาแล้วหมายเลขห้าให้มาที่หมายเลขสิบเอ็ดยิงมาที่ลูกนี้โอ้โหแม่ สามประตูของสิงห์เชียงใหม่เอ บอลทางด้านซ้ายสุดนะครับตอนนี้ดิมเส้น เปิดเข้าลูกนี้ ว่าไงโอ้โหยังไม่เป็นประตูแม่ยืนมอง ไหลมาที่ เรียบร้อยครับโอ้โห เริ่มเล่นกันใหม่ สองไก่ลูกนี้ว่าไงโอ้โหแม่โอลิเวอร์คาน ชนคาน ยังเป็นบอลของทางสิงห์เชียงใหม่เอหมายเลขสี่สิบเอ็ด ให้สั้นๆมาที่ผู้เล่นหมายเลขเก้า น้อง น้องคุณนะน้องคุณ ยิงลูกนี้แหม่เบาไปหน่อย สาประตูเปิดยาวมาลูกนี้ยังติดหูผู้เล่นของทางสิงห์เชียงใหม่ สิงห์เชียงใหม่ดึงหลอกลูกนี้สวยครับตัดเข้าในตั้งป้อมแม่จะสับไกลจะ ประตู สองไกลลูกนี้แม่ ที่คืนกลับไปเล่นกับผู้รักษาประตู เปิดมาใหม่ไม่ได้ห้าสิบห้า สิงห์เชียงใหม่ โยกไปทางด้านซ้ายสุดริมเส้นทางด้านซ้าย ตัดข้างในโดนแย่งกลับมาจะสวนกลับลูกนี้แม่โดนเข้าข้างหลังครับลูกนี้ทางโค้ชโนเนม ปั่นลูกนี้ แม่สองคานลูกนี้แม่ ฟรีคิกของโค้ชโนเนม ยังติดผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเปิดมาให้กับหมายเลขแปด แม่จีจานครับพิตาดล มาอีกครั้งโอ้โหแม่ รีบเล่นนะแม่ อีกครั้งหนึ่งหมายเลขสี่สิบเอ็ด ออกไปซะก่อน ยังแย่งกันอยู่ในกรอบ <laughs> แย่งเข้ามา สองไกลดู มาอีกครั้งแล้วครับลูกนี้แม่ แม่ตามไปช่วยได้ดี ยิงลูกนี้ ว่าไง ยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้ เปิดหนุนกันบ้านในแดนกลางไม่เชียงใหม่เอ หมายเลขแปด ห้องนับ หมายเลขแปด โอ้ <laughs> ดำเนินการใหม่คืนมาออกทางซ้ายให้มาที่หมายเลขสิบ จะไปเองครับหมายเลขสิบ อีกครั้งสิบแปดยังไม่ผ่านหมายเลขแปดโดนตัดกลับมาจะสวนกลับแล้วสิบแปดกับยี่สิบสี่ เจมลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห ประตูที่สาม ทีละโดนนี่วนกลับมาเลยนะ คือในผู้รักษาประตู ให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครั้งหนึ่ง สิบแปด ให้พีระดล ให้สิบสี่ มาครับตัวชกออกมา เอาเก็บขึ้นมาใหม่ มาที่หมายเลขยี่สิบสี่ทางขวาสุดบี้ให้ได้สวย เปิดเรียบมายังไม่ผ่าน โค้ชโนเนม ยี่สิบสี่อีกครั้งปั่นลูกนี้แหมจับฉีดยาเลยครับลูกนี้ ประตู มาอีกครั้งนับบุกแล้วตอนนี้แหมจะสวนกลับยังไม่เป็นผล หมายเลขสิบเอ็ด ยังได้ได้สิบเอ็ด เปิดกลับมาเล่นในแดนของตัวเองเลยครับแหม ลึกถึงผู้รักษาประตูเปิดโด่งมาลูกนี้ ยังดึงตัดเข้ามาแม่ให้มาที่หมายเลขสิบสี่ ลูกนี้ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลา ครับเรากลับมาชมเกมกันในครึ่งเวลาหลังกันต่อตอนนี้ครับ เริ่มกันแล้วตอนนี้แหมแก้เกมมาแล้วตอนนี้ เปิดตรงนี้แม่ เปิดไปที่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ ดึงหลอกยังไม่ยิงครับ น่าจะเซตระบบทีมไปด้วยครับตอนนี้ ยิงตรงนี้แม่ติดผู้เล่นมา ยังไม่พ้นขีดอันตราย ยังไม่ยิง ไปที่ผู้เล่นหมายเลขห้า ตรงนี้จังหวะ เปิดเข้าไปตรงนี้แม่ ลงไปสัมผัสกับเกม เริ่มกลับมาแม่โอ้โห มาที่หมายเลขสิบสาม มาที่สิบสาม ตัดเข้ามาด้านในแม่อย่างติด เติมมาใน <laughs> แม่ดึงหลอกเล่นหมายเลขแปด ไหน แม่ลูกนี้หลอกคู่ต่อสู้นะครับต้องเข้าใจตรงกันต้องเข้าใจตรงกันลูกนี้หลอกคู่ต่อสู้ <laughs> ถ้าไม่ใช่นักฟุตบอลนี่ดูไม่ออกนะตรงนี้ <laughs> ผมนี่ใช้บ่อยนะสมัยก่อนครับหลอกคู่ต่อสู้ <laughs> นี่ก็เตะผิดนะ <laughs> เติมน้ำเกมมาใหม่ หมายเลขเจ็ด ห้องเครื่องรับหมายเลขเจ็ดแม่ ผู้ตัดสินต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับตอนนี้ ยังไม่ผ่านหูผู้เล่นของทาง โค้ชโนเนมไปแล้ว จะให้กับหมายเลขสิบสี่ จ่ายพลาดแล้วไปที่หมายเลขเก้ายิงลูกนี้โอ้โห ต้องรีบยิงครับเนี่ย เชียงใหม่ ไปที่หมายเลขหกสิบห้า ยิงด้วยขาหนึ่งโอ้โหแม่ สั้นๆเหมือนกันครับสำหรับ โค้ชโนเนม เดินมาให้กับหมายเลขเก้าทางด้านขวา เก้ามีสองหมายเลขนะครับหมายเลขเก้า ไปได้ไหมโดนลุมสองลุมสามตรงนี้ โค้ชโนเนมเปิดมาตรงนี้ อย่างได้ยิงลูกนี้ฉลับ เดินบอลทางริมเส้นทางด้านขวาด้านในมีมาที่หมายเลขสี่สิบเอ็ดแหม่ออกเร็ว เล็บเข้ามือผู้รักษาประตู เก็บได้ไหมจังหวะสอง อย่างแย่งกันอยู่ตรงกลางสนาม ให้เพื่อนทางซ้ายครับหมายเลขสี่สิบเอ็ดรออยู่ ยิงลูกนี้ ตัวเองพุ่งไปถึงแน่นอน เปิดมาผู้รักษาประตู กลับมาก็ยังติด ลองส่องไกลดูครับตรงนี้ เชียงใหม่ตรงนี้แปรนิ่มๆครับตรงนี้โอ้โห